ถือแล้วผม เป็นตะเพียนครับผม โดนแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับผม เกิดกระสุนหนังกระติกเข้าไปครับผม เรียบร้อยมาอีกแล้วครับผมวันนี้
เนี่ยเนี่ยก็สมน้ำตัว
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม กับ Big M C ครับผม มื้อนี้มา อี พี สามครับผม ออกมายิงป่า มาตกป่าเหมือนเดิมครับ ออกมาครับป่าโดมเช่นเคยครับผม ป่า ทักทายกล้องด้วยนี่
สวัสดีครับ
มาครับป่าโดมครับ มื้อนี้วันหยุดครับผม
เรื่องปาร์ตี้อยู่
อืมมื้อ
วันนี้วันหยุด
มื้อก่อน มื้อก่อนผมเลิกงานออกมาผมก็ได้อยู่ตัวหนึงครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้อีกตัวหนึงครับ ออกมายิงป่า เดี๋ยวจะเอาคลิปให้เบิ้งด้วยครับผม ไปเบิ้งคลิปกันครับผม เอาครับผม ช็อตเด็ดมาแล้วครับผม เมื่อกี้นี้ยิงไปแล้วครับ ยังไม่ได้ตั้งกล้อง ถือเลยครับผม น่าจะเป็นตะเพียนครับ เดี๋ยวสิลง เดี๋ยวสิลงเอาให้เบิ้งนะผม มันมาที่จังหวะพอดีครับ ยังไม่ได้ตั้งกล้อง นี่กระป๋องครับ เอาแล้วครับผม เป็นตะเพียนพอดีครับ ร้านไก่ไป โอ้ป่าตื่นหมดเลยครับ ถือแล้วผม เป็นตะเพียนครับผม โดนแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับผม ไซส์พอดีครับไซส์ขนาดใหญ่ พอดีครับผม เอาครับ เจอกระสุนลูกดอกครับ ได้มาแล้วครับผม เจอกระสุนลูกดอกครับผม ได้มาแล้วผมตะเพียนครับผม นี่ครับลูกดอก กระสุนลูกดอกครับผม เอาครับ ถือบ่วะ ถืออยู่ครับ เห็นอยู่บ่ครับเนี่ย เอาครับผม เมื่อกี้นี้มาโผล่แล้วครับ เจอหนังกระติกครับ เจอหนังกระติกเข้าไปครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม จะสิลงเอาให้เบิ่งครับผม จอบอยู่ตั้งโดนครับ เกลือกระสุนหนังกระติกเข้าไปครับผม เรียบร้อยมาอีกแล้วครับผมวันนี้ มาอีกแล้วครับผม วันนี้ครับหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับผม อี พี ทิ้งทวนครับบ่อนี้ แต้มแรกมาแล้วครับผม ตะเพียนครับไซส์ยังงามเลยครับผม เอาครับผม มาแล้วครับตะเพียน อันนี้ก็เป็น อี พี ทิ้งทวนนะครับผม เพราะสิ้นเดือนนี้พวกผม สิได้ย้ายโรงงานแล้วครับผม สิบ่ได้อยู่ไกลบ่อนี้แล้วครับผม วันนี้แต้มแรกมาแล้วครับผม ตะเพียนครับ เจอเต็มๆครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาครับผม เบิ่งจบแล้วนะครับผม มือนี้ครับไปลุ้นกันครับผม
เป็นยังไงก็มาดู
สิมีตัวหรือบ่ครับผม
ลองเงียไม่ซื้อดอกเวทก็สิเบิดเพราะเวท
อืมมือนี้อีพี นี้ครับผม อี พี ทิ้งทวนครับผม เพราะอาทิตย์หน้า
เป็นเขาจะไป
เอออาทิตย์หน้าพวกผมสิได้ย้ายโรงงานแล้วผมเท่าแก่ไปสิย้ายโรงงานโรงงานอยู่นี่มัน สิปิดตัวลงแล้วครับผม
สัญญาเศร้าแล้ว
อืม เพิ่นสิได้ย้ายแล้วสิได้ไกลจากบ่อนี้แล้วครับผม
โง่สมองแล้วเจ๊ง
น่าจะเป็น อี พี ทิ้งทวนครับ
พนักงานดีเด่น
อืม
เป็นโรงงานเขาเจ๊ง
เดี๋ยวไปลุ้นเรื่องครับว่าจะมีตัวหรือบ่ครับวันนี้ ไปนะครับผม โอ้ยบ่ถือครับ สาวยิงพด เสียดายเด้เมื่อกี้เนี่ย มาส่งที่พลาดใจอีก พลาดครับเมื่อกี้เนี่ย ถือบ่ครับ สองรอบแล้วครับบ่ถือ อ้าย ถือบ่ครับ เมื่อกี้นี่ร้านไก่ไปแล้วครับผม อืมถืออยู่ครับผม มาแล้วครับผม โอ้ยยิงอยู่สามตัวครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เห็นอยู่นะครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับผม ยืนจ้องอยู่ตั้งโดนครับ มาแล้วครับผม ยืนจ้องอยู่ตั้งโดนครับผมมาแล้วครับผม แต้มแรกครับผม แต้มแรกของวันนี้ หวังดีวะ เอากระป๋องมาครับ ได้แล้วครับผม ตะเพียนครับ เอาครับผมปลดออกแล้ว นี่ตะเพียนครับ แต้มแรกของวันนี้แล้วครับผม อี พี ทิ้งทวนครับ ออกมาล่า แต้มแรกของวันมาแล้วครับผม ยิง หนึ่ง สอง ตัวที่สามครับยิง ครั้งที่สามครับจังถึกมือนี้โอ้ ใช้โอกาสเปลืองขนาดครับผมมือนี้ แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ปลาเอ้ยบ่ถึก นี่ครับ หลังจากยิงบ่ถึก มันขึ้นเป็นหลังเป็นหลังโชว์เลยครับ แต่มันอยู่ข้างนอกนะครับนั่นนะ ที่เราจะเอามันได้ เห็นยังเนาะครับ ขึ้นเป็นหลังเป็นหลังโชว์เลย มันบ่เข้ามาไกลเลย เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ มีอีกตัวหนึงครับ ชอบมาตัวนี้ นี่ ตัวนี้กำลังเข้ามาครับผม เดี๋ยวจอตัวนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าสิ ได้ตัวหรือบ่ได้ตัวครับผม เอาครับผม ได้เวลา กลับแล้วครับผม โบหมานครับเมื่อนี่ เอาครับมาเบิ่ง มาสรุปครับ ว่าได้จากตัวครับผม ครับ มื้อนี้ก็ได้ตะเพียนตัวเดียวคือเก้าครับผม ได้มื้อละโตมื้อละโตครับผม แดดลมลมตกแล้วครับผม สุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม บ๊ายบายครับผม